สวัสดีครับ ผมนายสิทธิศักดิ์ อภิกุลชัยสุด นายอำเภอแม่อายครับ สำหรับอำเภอแม่อายเราก็ทำโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า ให้กับพี่น้องชาวแม่อายครับ โดยมุ่งประเด็นหลักๆ ใน 4 เรื่องครับ ได้แก่ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมครับ จำนวน 80 หลังคาเรือนครับ เรื่องของส้วมครับ มีหลังคาเรือนที่ไม่มีส้วม รวมทั้งมีส้วมแต่ไม่ถูกสุขลักษณะอีก 164 ครัวเรือนนะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับ ก็มีครัวเรือนที่มีรายได้ไม่ถึง 40,000 บาทต่อปี อีกประมาณ 325 ครัวเรือนนะครับ และปัญหาที่ 4 ปัญหาสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ไม่ได้รับการดูแลนะครับ เรามีทั้งหมดเนี่ย 119 คนนะครับ โดยอำเภอแม่อายก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายภายในอำเภอทั้งภาคศาสนา การศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ประกอบการครับ จิตอาสา กิ่งกาชาดอำเภอนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็มาร่วมกันแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนโดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการนะครับ โดยที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการไปเนี่ยเกือบจะเสร็จสิ้นตามโครงการแล้วนะครับ ในเรื่องของบ้านอยู่อาศัย 80 หลัง ตอนนี้เราก็ซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยประมาณ 85% ครับ ส้วมก็ทั้งจัดหาจัดสร้างใหม่ แล้วก็ให้ความรู้ให้ถูกสุขอนามัยนะครับ จาก 164 หลังนะครับ เราก็ทำเสร็จไปแล้วเนี่ยประมาณ 88% นะครับ สำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง 40,000 บาทต่อปีนะครับ ทางอำเภอก็ได้มีการให้การช่วยเหลือ ทั้งให้การสงเคราะห์และก็ส่งเสริมอาชีพ ตอนนี้ก็ทำไปแล้วประมาณ 82% นะครับ และสุดท้ายในเรื่องของผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับการดูแล 19 คน อันนี้ได้รับการดูแลครบถ้วนแล้ว 100% ครับ ก็คาดว่าทั้งหมดนี้นะครับ อำเภอแม่อายเราก็จะดำเนินการได้เสร็จสิ้นก่อนเดือนธันวาคม 2565 นะครับ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ตามโครงการ คาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนแน่นอนครับ
Ngaˬ ve kaꞈ hk'e chehˇ kuiˬ ngaˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yaˇ. Hk'e te leh, jehˇ chi maˇ te maˇ te htaˇ, chehˇ haˍ jaˇ. Mvuhˇ jiˬ liˇ ha teꞈ cuˉ ce naˉ oˬ, chehˇ liˇ naˉ mvuhˇ a lo g'a behˬ co naˉ lo, kaˍ laˇ poˍ liˇ g'a behˬ co. Hk'e te leh, a meh hpaw baˬ liˇ maˇ cawˬ leh, teˇ haˍ pa ve shehˍ hpaˇ nehˉ g'a chaw kanˉ caꞈ caˇ chi, ngaˬ miˬ chi lehˬ teˇ haˍ pa ve shehˍ hpaˇ hk'e te lawˬ maˇ lawˬ leh, ka kawˆ caꞈ caˇ chi nyiˇ lawˬ ngaˇ chi nehˬ g'a te haw g'a te maˇ te haw maˇ te chi yaˇ-oˬ.
ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทั้งท่านนายอำเภอ คณะสงฆ์ ท่านนายก อบต. พ่อกำนันและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลสันต้นหมื้อ ที่ได้มาสร้างห้องส้วม เพื่อให้ได้ใช้ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเจ้า ขอบคุณค่ะ
แม่ฮู้สึกจั่งใดตี้ว่าหน่วยงานตางราชก๋านเปิ้นมาแอ่วหา ตึง อสม. ตึงสาธารณสุขมาแอ่วหา
ดีใจ๋ตี้เปิ้นมาเยี่ยมมาใจ๋
อ๋อ
แม่ดีใจ๋นัก
อ๋อ ครับ แล้วแม่สุขภาพแม่เดี๋ยวนี้เป๋นใดพ่อง
ภาพเดี๋ยวนี้มันอ่อน
มันอ่อน
มันอ่อน มันอิด
อ๋อ ครับ อ่อนเนาะ
ครับ ขอบคุณนักๆ ตี้เปิ้นมาช่วยเหลือ ขอบคุณเจ้า
ครับ
ขอโชคดีมีสุขเน่อ ครับ ทุกวันคนนี้
ครับ ครับ